ครับก็ขอธรรมะสวัสดีทุกท่านนะครับ ครับสำหรับวันนี้เรามาเจอกันอีกเช่นเคยกับการพูดคุยธรรมะพูดคุยหลักคำสอนพูดคุยเกี่ยวข้องกับประเด็นต่างๆที่ปรากฏขึ้นในสังคมไทยสังคมโลกนะครับโดยเฉพาะ ในสังคมปัจจุบันนี้เรามักจะเห็นกันอยู่ในสังคมออนไลน์ แล้วเราก็จะคิดจินตนาการไปตามภาพต่างๆว่าเหตุการณ์เป็นเช่นนั้นเป็นเช่นนี้หรือบางทีคิดว่าสิ่งที่อยู่ในโลกออนไลน์ก็คือความจริงก็มี แน่นอนในโลกออนไลน์ที่เราเห็นกันไม่ว่าจะผ่าน YouTube ผ่านสื่อโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มต่างๆเช่น TikTok หรือ ไลน์ หรือแม้กระทั่งอื่นๆก็แล้วแต่เรียวอย่างเงี้ยก็ เราก็จะมองว่าจริงบ้างไม่จริงบ้าง แต่โดยส่วนใหญ่ เราจะมองว่าจริงเพราะว่าเราปลูกฝังกันมาแบบนั้นอย่างกรณีสมัยก่อน เราดูทีวีแต่ละช่องแล้วเราก็จะมีการโฆษณาเวลาเราดูละครเวลาเราดูภาพยนตร์เขาก็จะมีโฆษณามาคั่น แล้วโฆษณานั้นก็จะมีบอกว่า สิ่งนั้นสิ่งนี้ดีแบบนั้นแบบนี้ถ้าใครนำไปใช้ก็จะได้ประโยชน์เหมือนกับคำโฆษณาบางคนก็เชื่อก็ไปซื้อของตามบางคนไม่เชื่อแต่ถ้าบางครั้งไม่มีทางเลือกก็เชื่อตามนี่ แสดงให้เห็นว่าจริงๆแล้ว เราถูกปลูกฝังมาให้ คิดกันอยู่เสมอว่าสิ่งที่เราเห็นสิ่งที่เราพบใน สื่อโซเชียลมีเดียทั้งหลายแหล่นั้นก็ไม่ได้แตกต่างจากโลกแห่งความเป็นจริง ฉะนั้น ในวันนี้ก็เลยอยากจะชวนคิดชวนคุยในประเด็นปรากฏการณ์ต่างๆที่เราประสบพบเจอในโลกออนไลน์แล้วเราก็บอกว่ามันก็คงเหมือนมันก็คงจริงเหมือนกับที่เราเคยถูกพร่ำสอนถูกปลูกฝังกันมา แต่ถามว่าในสมัยก่อนกับสมัยนี้ที่เราพูดถึงโลกออนไลน์นั้น มันจะคิดเหมือนเดิมได้ไหม สำหรับพระอาจารย์เองสำหรับตัวผมเองมองว่าเวลาเรามองโลกแห่งความเป็นจริงกับโลกเสมือนจริงหรือผ่าน ช่องช่องโซเชียลมีเดียทั้งหลายแหล่เหล่านี้เราคงจะมองว่าเป็นโลกแห่งความจริงเหมือนกับสมัยก่อนไม่ได้ เพราะว่าสมัยนี้มีแพลตฟอร์มมีสื่อโซเชียลมีเดีย มีช่องทางสื่อสารต่างๆแต่ละคนก็สามารถพูดได้ คือเรียกกันว่าทุกวันนี้ใครๆก็สามารถเป็นนักข่าวใครๆก็สามารถเป็นนักเทศน์ใครๆก็สามารถที่จะพูดจาให้คนอื่นได้เห็นได้ชมได้ตลอดเวลา โดยเฉพาะเรามีไฟฟ้าเรามีอินเทอร์เน็ตมันก็สามารถที่จะสื่อสารให้แต่ละใครแต่ละคนเห็นได้ตลอด ฉะนั้นก็อยากจะย้ำเตือนว่ากรณีเวลาเราพูดถึงความเชื่อ ความน่าเชื่อถือของโซเชียลมีเดียต่างๆนี่คงอยากจะต้องให้แต่ละคนใช้ความรู้ใช้ความเข้าใจแล้วก็ที่สำคัญมากก็คือเปรียบเทียบกันระหว่างว่าโลกแห่งความเป็นจริงกับโลกเสมือนจริงนั้นคงไม่ได้ไปบอกว่าให้เราคิดว่ามันเป็นของจริงเหมือนกับสมัยก่อนเสมอไป เพราะทุกวันนี้อย่างกรณีเช่นอาตมาพูดอยู่นั่งอยู่ตอนนี้บางทีบางคนที่มีความรู้ความสามารถสามารถที่จะเอารูปภาพหรือเอาสิ่งที่อาตมาคุยอยู่เนี้ยไปปรับเปลี่ยนหรือไปทำให้มันเป็นท่าเดินท่านอนหรือเปลี่ยนเสียงจากเสียงเบากลายเป็นเสียงดังขึ้นก็ได้ ฉะนั้นในทุกวันนี้ก็อยากจะพูดถึงว่าเราต้องใช้สติปัญญาใช้สมาธิกันเยอะๆเรียกว่าใช้ไตรสิกขากันเยอะๆก็คงจะเป็นเช่นนั้นครับสำหรับวันนี้ที่เกริ่นนำยาวๆในประเด็นนี้ก็อยากจะชวนคิดชวนคุย ในประเด็นเกี่ยวข้องกับเรื่อง เวลา เราเห็นอะไรสายสิ่งหลายอย่างเราคงจะเชื่อกันยากแต่ในขณะเดียวกันก็ไม่เชื่อก็ก็อาจจะไม่ได้เสมอไป ยังมีกรณีหนึ่งที่เห็นกันอยู่ในสื่อโซเชียลมีเดียในปัจจุบันเนี้ยที่ที่ผู้พูดเองอยากจะชวนคิดชวนคุยก็คือว่า เวลาเราได้ยิน เวลาเราเห็นข่าวตามสื่อโซเชียลมีเดียเนี่ยจะบอกว่าคนนั้นตายคนนั้นยังมีชีวิตอยู่ คนนั้น เสียใจคนนั้นสบายใจคนนั้นดีใจ โดยเฉพาะเสียใจ เสียใจในสิ่งที่ตัวเองเคยทำแล้วไม่ได้ในสิ่งที่ตัวเองเคยคาดหวังแล้วไม่ได้หรือแม้กระทั่งในสิ่งที่ตัวเองเคยมีแล้วก็สูญเสียไปโดยเฉพาะในประเด็นสุดท้ายเนี่ยก็คือหมายความว่าความผิดหวังอันเกิดขึ้นจากการสูญเสียในสิ่งที่ตัวเองเคยได้เคยได้รับความเคยได้เคยได้ลาภได้ยศได้สรรเสริญได้สุขพอสิ่งเหล่านี้มันหายไปหรือมีน้อยลงบางคนรับสภาพไม่ได้ก็มีความเสียอกเสียใจก็มีความทุกข์กายทุกข์ใจ โดยเฉพาะในกรณีที่เห็นตามโซเชียลมีเดียตอนนี้ก็คือว่า มีผู้หญิงผู้ชายแม้กระทั่งพระคุณเจ้าเองก็แล้วแต่เวลา ผิดพลาดหรือว่าเวลาผิดหวังโดยเฉพาะไม่ได้ดังใจโดยเฉพาะสิ่งที่ได้นั้นเคย เคยได้เคยอยู่เคยเป็นนั้นสูญเสียไป หลุดรอดไปแล้วท้ายที่สุดตัวเองก็รับสภาพไม่ได้บางคนก็ฆ่าตัวเองตายบางคนก็หลีกเล้นหนีจากสังคมบางคนก็เป็นโรคซึมเศร้าบางคนก็รับไม่ได้เรียกว่าเสียผู้เสียคนฉะนั้นก็อยากจะฝาก ในการพูดคุยกันว่าแน่นอนผู้พูดเองก็ไม่ใช่เป็นพระอรหันต์ผู้พูดเองคงไม่ใช่เป็นผู้พิเศษวิโสกว่าทุกท่านที่นั่งฟังอยู่ตรงนี้นั่งชมอยู่ตรงนี้ก็อยากจะชวนคิดชวนคุยว่าถ้าเรา จะจินตนาการจะนำคำสอนของพระพุทธเจ้าหรือว่าจะนำสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านสอนมาบูรณาการใช้ก็คงได้เข้ากันกับคำว่าโลกธรรมแปด ก็คือมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีสุขมีทุกข์มีสรรเสริญมีนินทาโลกเหล่านี้มันเป็นโลกแห่งความเป็นจริงไม่ใช่จริงวันนี้นะมันจริงมานานแล้วและมันก็จริงตลอดไปด้วย วันหนึ่งที่มีลาภก็เสื่อมลาภวันหนึ่งที่มียศก็เสื่อมยศวันหนึ่งที่มีสุขก็เป็นทุกข์ได้วันหนึ่งที่เคยได้รับการสรรเสริญก็ถูกนินทาได้ถ้าเรารับสภาพนี้ไม่ได้เนี่ยยิ่งในยุคยุคสมัยปัจจุบันเนี่ยการมีลาภมียศมีสุขมีสรรเสริญมีนินทาเนี่ยมันเกิดขึ้นรวดเร็วมาก ฉะนั้น อยากจะชวนคิดชวนคุยว่า เมื่อมันเกิดขึ้นรวดเร็วเนี่ยเราคงจะต้องมานั่งคิดกันว่าเมื่อมันเกิดขึ้นรวดรวดเร็ว เราจะมีวิธีการคิดมีวิธีการรับยังไงอันนี้คือประเด็นสำคัญเลยก็อยากจะชวนคิดชวนคุยว่ามันเกิดขึ้นเร็วก็จริงแต่ในขณะเดียวกันมันก็ดับเร็วด้วยถ้าเรามีสติปัญญาเนี่ยเราสามารถจะอยู่กับมันได้ไม่ใช่ว่าพอมันเกิดขึ้นเร็วแล้วเรารับสภาพไม่ได้หรือเราอยู่ไม่ได้หรือเราต้องการมันมากๆไม่มีแล้วเราก็จะเสียจิตวิญญาณหรือเราก็จะเป็นบ้าเป็นหลังไปอันนี้มันก็คงไม่ใช่อ่ะฉะนั้นก็คืออยากจะฝากทุกท่านเพราะว่าเห็นตอนนี้เห็นข่าวไม่ว่าจะเป็นพระเป็นโยมเวลาผิดพลาดเวลาผิดหวังเวลาสิ่งที่เคยมีเคยเป็นแล้วมันมันมันเปลี่ยนไปเนี่ยบางคนรับไม่ได้เป็นโรคซึมเศร้าท้ายที่สุดก็ฆ่าตัวเองตายอย่างเงี้ยมันถือว่า ก็ก็เข้าใจนะว่าความผิดหวังนั้นมีอยู่จริงความสูญเสียนั้นมีอยู่จริงแต่ว่าเราจะรับมืออย่างไรฉะนั้นก็อยากจะให้พวกเราโดยเฉพาะชาวพุทธได้นำหลักคำสอนในพุทธศาสนาไปบูรณาการใช้ไปประยุกต์ใช้ก็คือเรื่องมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีสุขมีสรรเสริญมีสุขมีทุกข์มีสรรเสริญมีนินทาเหล่านี้เราคงจะต้องปรับสภาพให้ได้ แน่นอนมันเกิดขึ้นเร็วแล้วก็จงเชื่อว่ามันก็ดับเร็ว ฉะนั้นก็ถามว่าเกิดขึ้นเร็วดับเร็วนั้นก็เป็นสัจธรรมครับมีเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปมันก็เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปอยู่อย่างนี้แหละฉะนั้นก็คือถ้าเราเข้าใจตามสัจธรรมของพระพุทธเจ้าเราจะสามารถพัฒนาจิตวิญญาณเราจะสามารถอยู่ได้อย่างมีความสุขณปัจจุบันเรียกกันว่าไม่ใช่มีความสุขณสิ่งที่เราได้แต่มีความสุขณจุดที่เราเป็นและมีความสุขณปัจจุบันไม่ใช่มีความสุขณจุดที่เราคาดหวังก็ขออำนวยพร